สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาว Areerat Aeimklong ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวมาริสา สุวรรณอาสน์ค่ะ ค่ะ วันนี้พี่อ้อจะมาทำเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
ค่ะ จะทำเกี่ยวกับทรายโชว์นะคะ เราจะทำนะคะเรื่องแรงโน้มถ่วงค่ะ
ค่ะ วันนี้พี่อ้อเตรียมอุปกรณ์อะไรมาบ้างเหรอคะ
ค่ะหนึ่งเลยนะคะจะเป็นปอฟางค่ะสองนะคะจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดกับกระดาษ100 ปอนด์ค่ะ และสามเลยนะคะจะเป็นตูดขวดน้ำค่ะ หรือถ้าบ้านใครไม่มีตูดขวดน้ำนะคะ สามารถใช้เป็นแก้วพลาสติกได้ค่ะ ถ้าที่บ้านมีนะคะ พี่ฟ้าคะเราจะเริ่มทำการทดลองกันได้หรือยังคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวงั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ
พี่ฟ้าคะสาเหตุที่แก้วน้ำไม่ตกเป็นเพราะว่าอะไรเหรอคะ
ค่ะ เป็นการเหวี่ยงแก้วเป็นวงกลมทำให้เกิดแรงหนีศูนย์กลางมากกว่าแรงโน้มถ่วงของโลก จึงทำให้แก้วไม่ตกค่ะพี่อ้อ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ถ้าแก้วตกทันทีหากหมุนไม่ได้จังหวะกระทันหัน เป็นเพราะว่าอะไรเหรอคะพี่ฟ้า
ว่ามีแรงโน้มถ่วงของโลกมากระทำกับแก้วน้ำนั่นเองค่ะ
อ๋อ น่าสนใจเหมือนกันนะคะเรื่องนี้